สติกเกอร์บูชาเท่าไหร่เหรอ59 บาท
แบบนี้ไม่เหลือแล้ววัดเกาะแก้วไม่มี โอนได้ไหม โอนไม่ได้ โอนได้ไหม โอนเป็นเท่าไหร่
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน วันนี้เราเดินทางมาที่วัดเกาะแก้วครับ อยุธยานะครับ โอ้พระองค์ใหญ่เลย
หลวงพ่อทันใจ
โอ้นี่เหรอหลวงพ่อทันใจเนาะ
หลวงพ่อทันใจวัดเกาะแก้ว เป็นวัดที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านมาพักทัพที่นี่ครับ มีบรมชานุสาวรีย์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินองค์ใหญ่ครับอยู่ด้านในครับ
วันนี้ผมมากับ FC นะครับ พามาครับ นี่วัดนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยมานะครับ มาอยุธยาก็บ่อยนะครับ แต่ไม่เคยมาวัดนี้ นี่ครับภายในวัดนะครับเพื่อนๆก็ เป็นเหมือนค่ายเก่านะครับ ที่สมเด็จพระเจ้าตากสิน เคยมานะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านประวัติกันดีกว่า นี่ครับ อ๋อท่านเคยมาพักที่นี่นะครับณวัดเกาะแก้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีตำหนักสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ
คือองค์พระ
เดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้สักการะ องค์ พระเจ้าตากสินนะครับ
เชิญนั่งค่ะ เชิญค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็มี เหรียญนะครับเหรียญสมเด็จ อันนี้เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินเหรอครับ
จ้า
โอ้ นี่บูชาเท่าไหร่เหรอครับ
เป็นคู่100จ้า
อ๋อเหรียญละ100นะครับ
ข้างบน200 ใส่กรอบแล้ว 200จ้า
นี่เหรียญละ 100 เหรียญละ100 บาทนะครับ อ๋อถ้าอย่างนี้200ใช่ไหมครับ
จ้า
ถ้าอย่างนี้200นะครับ
ตรงนี้จะเป็นปราสาทประจำพุทโธ
โอ้
มีพุทโธจากมันด้วยค่ะ
นี่ก็ 200 เหรอครับ
จ้า
เป็นองค์อย่างนี้เหรอครับ
นั่น
นี่10,000นะครับเพื่อนๆ นี่เป็นหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อที่วัด
มันมีชื่อว่าอะไรเหรอเนี่ย
ตามที่เลยจ้ะ
<laughs> โอ้ พ่อ
เป็นภาษา
ปานซางหรือเปล่าพุทโธ นี่องค์เท่าไหร่เหรอครับ
โบราณ
นี่องค์เท่าไหร่เหรอ
4,000
โอ้นี่4,000เหรอครับ4,000นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคล ภายในวัดนะครับ วัตถุมงคลนี้มีอยู่จุดเดียวเหรอครับหรือว่ามีอีก
จ้ะ
ก็มีหลักๆก็คือ
พระเจ้าตาก
สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มีประวัติไหมครับว่าท่านเคยมาอยู่ที่นี่เหรอครับเคยมายกทัพมาเหรอครับ
ใช่เป็น้
โอ เป็นอดีตค่ายนะครับ เป็นค่ายเก่านะครับ เป็นค่ายที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
ไม่มีได้สร้างออกไป
เดี๋ยวขอดูหน่อย
โอ้เหรียญสวยเหมือนกันนะ
สวยเนาะ
นี่ก็100ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ100
100ครับ
แบบเลี่ยมมีไหม
นี่จ้ะ
โอ้เลี่ยมเขาจะเป็นเลี่ยมเป็นทอง
เลี่ยมไมคอนใช่ไหมครับเลี่ยมไมคอนเท่าไหร่ครับ
จ้ะ จ้ะ200
นี่
ข้าว เลี่ยมทอง
เป็นเหรียญใหญ่นะครับเหรียญใหญ่สวยนะครับ คมชัด
มีโค้ดไหมครับหรือว่าไม่มี
มันไม่มีจ้ะ
มองไม่เห็นมีกล้อง
ไม่มีจ้ะ อันนี้มีโค้ดแต่ไม่ได้จ้ะ
ไม่เข้ากันเหรอ
จ้ะ
เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์สวย
สวยอันนี้
เนื้อทองทิพย์เลย
ด้านหลังเป็นอะไร
เป็นยันเกาะเพชรจ้ะ
โอ้เป็นยัน
เลือก
ยัน
เกาะเพชร
เอาได้
เกาะเพชร
นะครับ
บูชาได้จ้ะ
ยันเกาะเพชรด้านหลัง
เลือกเอาเลยจ้า
อันนี้ก็ยันเกาะเพชรใช่ไหมครับ
จ้ะยันเกาะเพชรอันนี้ยันเกาะเพชร อันนี้จะเป็นพระของพระองค์ท่าน
ที่เป็นคุดนะ
จ้ะ
ผมชอบเหรียญนี้แต่โดนเหรียญนี้
ขึ้นไปด้านบนเลยจ้ะขึ้นไปด้านบนได้เลยจ้ะ
เอาเหรียญนี้ เหรียญนี้
เอาไหมคะ
ติ๊กเกอร์เอาครับ เอาดูติ๊กเกอร์ อ๋อแปะ
โอ้สติกเกอร์ก็เป็นยันเกาะเพชรนะครับ สติกเกอร์บูชาเท่าไหร่เหรอ
59
59 บาท
แบบนี้ไม่เหลือแล้วจากวัดเกาะแก้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วจ้ะ
โอนได้ไหมโอนไม่ได้ โอนได้ไหม
ไม่โอนไม่ได้จ้า
โอนเป็นเท่าไหร่
มากับคนชอบวัตถุมงคลครับวันนี้ได้กี่เหรียญ
ได้สองอย่างก่อนครับ
สองอย่างก่อน
เดี๋ยวมาเอาอีกมา เดี๋ยวมาจัดอีก
ชอบด้านหลังนี่เป็นยันเกาะเพชรเนาะ
ใช่เป็นยันเกาะเพชรที่ชอบ เดี๋ยวไปมองบนขาท่านเลย
มีโอกาสได้มานะครับวันนี้ก็ FC ครับ FC พามาครับนี่ครับ หนุ่มร้อยเอ็ดพามา เป็นคนชอบวัตถุมงคลครับ ก็จัดไป2อย่าง
ใช่แล้วครับเดี๋ยวมาใหม่ อีกครับ องค์นี้เท่าไหร่
ใครมีโอกาสได้มาวัดก็เข้ามากราบ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้นะครับ
ได้เลยจ้ะเครื่องสักการะท่านจ้ะ
แล้วก็มาเช่าวัตถุมงคลตรงนี้นะครับ
แล้วแต่เรา
ก็จะมีเหรียญของ สมเด็จพระเจ้าตากสินสวยๆนะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน เกาะเพชรนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน
นี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดนะครับ
วัดเกาะแก้ว
วัดเกาะแก้ว ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ย
อันนั้นน่าจะเป็นโบสถ์ ถ่ายหลวงพ่อทันใจไหม
พ่อทันใจอยู่ไหน
ด้านนู้น
อ๋อหลวงพ่อทันใจอยู่ด้านโน้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปด้านหน้านี่หลังวัด
ถือว่าเป็นวัดที่สวยนะ
แต่คนไม่ค่อยรู้จักหรอกครับ ทั้งที่เป็นวัดที่
เป็นเมืองเก่าด้วยไหม
เมืองเก่าครับเป็นที่สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านมาพักทัพ
โอ้
ตั้งทัพ
นี่โบสถ์เก่ามั้งเนี่ย
เก่าครับ
หรือว่าเป็น ทับเก่าอ๋อเป็นทับเก่า
สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านมาอยู่ที่นี่เลยครับ
อ๋อ
มาตั้งทัพที่นี่ก่อนที่จะไปตีก่อนที่พม่ามาปิดแล้วไปตีขึ้นไปที่จันทบุรี
โอ้
ก็มาพักทัพอยู่ที่นี่ อันนี้หลวงพ่อทันใจครับ
โอ้ หลวงพ่อทันใจนะครับอยู่ในโบสถ์
ศักดิ์สิทธิ์นะถวายไข่ต้มนะชอบไข่ต้ม
อ๋อท่านชอบไข่ต้มใช่ไหม
ไข่ต้มขอแล้วได้เลยถ้าเข้าไป
นี่ครับหลวงพ่อทันใจนะครับ
วัดเกาะแก้ว
ถ้าเราขออะไรก็มานี่ครับไข่ต้มนะครับท่านชอบไข่ต้มหลวงพ่อทันใจ เป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับ ก็เป็นพระพุทธรัตนมงคลญาณนะครับหรือหลวงพ่อทันใจนะครับชื่อเต็มๆของท่านก็คือพระพุทธรัตนมงคลญาณนะครับ องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ ก็เป็นวิหารเก่านะครับ แต่ว่า ได้รับการบูรณะ ใหม่นะครับ สำหรับ ประวัติวัดเกาะแก้วนะครับ เป็นวัดราชตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสักด้านทิศตะวันออก หรือริมปากคลองข้าวสารฝั่งใต้ ตรงข้ามกับ วัดรัตนชัยหรือวัดจีนนะครับ ในท้องที่ตำบล กะมังอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ
ส่งทางขึ้นไปได้เลยครับ
ตรงนี้ก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็หลวงพ่อมงคลนะครับ มีโบสถ์เล็กๆด้วยนะครับ
นี่รอยพุทธบาทนะ
ก็เป็นวัดไม่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ แต่ก็เป็นวัดทางประวัติศาสตร์นะครับ มีโอกาสก็แวะมากันได้นะครับ ถือว่าเป็นวัดที่สวยนะครับนี่สงบร่มรื่นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับเนี่ยครับคนนี้ครับเป็น FC นะครับพาผมมานะครับ เป็นคนชอบไหว้พระนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ